สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ หนึ่งคันนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Ford Focus สองจุดศูนย์ ห้า ประตูปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถคันนี้สวยเดิมไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชนการันตีให้ไปเลยครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างแน่นๆ ขับได้ทั่วไทย คันนี้ประหยัดแน่นอนนะครับ ราคาก็ถูกและประหยัดด้วยครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาให้นะครับใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด รถสวยเดิมไม่เคยชนนะครับ ติดแก๊ส LPG ขับได้สบายขับประหยัดดูแลมาดีมากๆนะครับสำหรับคันนี้ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย Ford Focus สองจุดศูนย์ Auto LPG ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ห้า ประตูสวยๆเลยครับ สภาพงามมากๆนะครับ ดูดอกยางนะครับ Bridgestone ด้วยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ตัวนี้จะมีแอร์แถวสองด้วยนะครับสำหรับ Ford Focus นะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ใครสนใจเข้าใจอยากได้รถใช้งานนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ไมล์แท้ประมาณ สามแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถใช้งานดูแลดี ดูสภาพดูภายในภายนอกได้เลยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างขับได้ทั่วไทยแน่นอน มาลองขับได้เลยครับ มีแอร์แถวที่สองนะครับ เนี่ยครับจะมีตรงนี้นะครับก็เย็นทั่วถึงสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ประหยัดมากๆนะครับ ใครชอบเข้าใจ Ford นะครับ รับไปใช้งานสุดคุ้มนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ท่านใดกำลังหารถใช้งานนะครับ สภาพราคานะครับ แจ่มจริงๆนะครับ คันนี้น่าใช้นะครับ หาข้อมูลได้นะครับ ตามกลุ่มของ Ford นะครับ รับรองว่ามีอะไรมีอู่เก่งๆ มีอู่เฉพาะแน่นอนนะครับ ราคาสภาพแจ่มเลยครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ขับได้ทั่วไทย รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้หนึ่งเดือนด้วยครับ รับรองว่าใช้งานได้จริง ผมคัดรถสวยเช็ครถสวยๆมาฝากนะครับ คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครเข้าใจสนใจมาจัดไปใช้งานได้เลยนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ เปิดโปรโมชั่น เปิดราคาให้กับสมาชิกที่สนใจหารถใช้งานชอบประหยัดมาเลยครับ แล้วก็เป็น ห้า ประตูสวยๆเลยครับ นี่ครับ ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทนะครับ เนียนๆเลยครับด้านหลังด้านหน้าไม่เคยชนนะครับ สภาพงามราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้แจ้งมานะครับว่า เอ่อ แจ้งจอดนะครับ ไฟแนนซ์เขาเลยไม่รับนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เอกสารก็ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรต้องกังวล เพียงแค่ว่าเข้าระบบไฟแนนซ์เขาไม่ได้นะครับ ฉะนั้นคันนี้ก็เลยเปิดสดนะครับ เปิดราคานี้เลยครับ สมาชิกที่สนใจเข้าใจอยากได้ใช้งานนะครับ รับรองว่าสุดคุ้มนะครับ เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรผิด หรือว่าไม่มีชนหลักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ รถจอดนานนะครับ ก็มาแจ้งจอดไปแล้วก็มาจดทะเบียนใหม่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรถที่ถูกต้องกฎหมายแล้วนะครับ ใครสนใจได้รถสภาพสวยๆไปใช้งานนะครับ นี่ครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็ม สภาพรูปทรงนี่เป็นโรงงานเลยครับ เดิมโรงงานมาเลยนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ก็ติดแก๊สเพียงเท่านั้นนะครับ ใครเข้าใจสนใจได้รถใช้งานมาใช้ใช้ได้เลยครับคันนี้